จังหวัดชลบุรี อิ่มบุญวันเกิด “เสี่ยเบลล์ แสมสาร” เสี่ยใจบุญสัตหีบแจกข้าวสาร เก้าร้อยสามสิบหก ถุง ช่วยผู้มีรายได้น้อย ที่ Area หกสิบแปด Restaurant and Bar ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นายดานุพล ยมพงษ์หรือรู้จักกันในนาม “เสี่ยเบลล์ แสมสาร” กรรมการบริษัทขัตติยะ สองห้าห้าสี่ จำกัด ได้รับงานฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สามสิบหก ปี ท่ามกลางบรรยากาศกันเอง โดยภายในงานได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคม แจกข้าวสารจำนวน เก้าร้อยสามสิบหก ถุง ให้แก่ผู้มีรายได้น้อย และผู้ขาดแคลนในพื้นที่อำเภอสัตหีบ กิจกรรมดังกล่าวมีประชาชนในพื้นที่เข้ามารับข้าวสารเป็นจำนวนมาก สร้างความปลาบปลื้มและรอยยิ้มให้กับผู้ได้รับการช่วยเหลือ ขณะที่บรรยากาศในงานเป็นไปด้วยความอบอุ่น สะท้อนถึงการแบ่งปันและน้ำใจของผู้จัดงาน ทั้งนี้นายดนุพล ยมพงษ์เปิดเผยว่าการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยและผู้ยากไร้เป็นกิจกรรมที่ตนดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี จากความตั้งใจส่วนตัวในการคืนกำไรแบ่งปันสู่สังคม เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความสุขและกำลังใจให้กับผู้ที่ขาดแคลนเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของตนเอง นิราช ทิพย์ศรี ข่าวภาพจังหวัดชลบุรี ภูวนัทแสงงาม พี พี News Thailand รายงาน